สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขวัญข้าวอินดี้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็มาเล่นเกมนี้หัวสัตว์มาเริ่มเลย อ้า ไม่นะ ฉันโดนคิงคองไล่ทุกคน ทุกคนทำไมคิงคองนิสัยแบบนี้อ่ะ อุ้ยตัวแตกก็ตายเลย มาทุกคนมาเริ่มเล่นใหม่
จริงสิหลาน เรากลับบ้านกันนะกลับพร้อมกัน
อ้ายมันมาแล้ว เจ้ย ยังไงเจอแล้วอ้าโอเค เดินเลยเออเหรอ
แรงเป็นเสียงของคนที่เรารักได้ แต่ถ้าเราเชื่อมัน ตกหลุมพรางของมัน แล้วก็ปล่อยใจให้กับมันเมื่อไหร่ เมื่อนั้น
มา เรามาเริ่มกันต่อ
ตายโดยที่ไม่รู้ตัว
อ้ายมันมาแล้วโอ้โห
ทำตัวไม่น่ารักเลย ปู่จะทำโทษ
จึ๊บ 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 นี่ผ่านไม่ได้จึ๊บ มันมีบันไดแปลว่ามันยาก เอ้ย เอ้ย ยากจริงด้วยทุกคนมันเป็นอันหลอกอ่ะ มันหลอกอะฮะ ซีมาโกเต้ เนี่ยถ้าเราแบบเนี้ยเราก็สามารถ อืม โอเค มันเรารู้สึกว่ามันผ่านมายากมากเลยนะ แต่เราแสบนิ้วมากเลย กินปาก อู้หูยเราเห็นมาแล้ว
จะรู้สึกมากเป็นพิเศษ ใส่ให้เต็มทุกความรู้สึก
มันไม่มีเลยอะ เรามาถึงกันเวทีสองแล้วนะ เราจะเล่นถึง เวทีเจ็ดพอ อลิสามายา อ้ายเกือบตก ฉันจะมาเล่นเกมนี้เพื่อเอาชัยชนะ อ้ายไอ้ยา ไม่เอาดีกว่าเราเล่น เวทีสิบดีกว่าน้องง่ายดี
โอ้ย
ง่ายง่ายมากง่ายมากมัน
ไปเบิ่ง
หนูก็บอกอยู่ว่าอลิสามา
เอาบอกเมื่อไหร่
บอกเมื่อกี้
นั่งดีๆแบบ
เอาเติบนิดนี่แหละให้อานั่งนั่น
ห้ามดื้อ
เติบปีกลูก
พอละค่ะ ขอบคุณค่ะ
ซีมาโกเต้ตุ๊กตา มาทุกคนเวทีสิบจะถึงไหม
นั่งดี
อ้าว โหมาแบบไม่บอกกล่าวเก่ากัน
มิตรว่าบ่กินต้มปลากินหัวกะเดะ
ๆเพิ่นนี่ มันแซ่บเด้บ่กิน
เออ อากิจหนูกินแล้วมันแสบนิ้วอะซ้ายว้าว
มันแซ่บเด้ต้มปลานะเขาเรียก
มัน มันแสบแต่มันแสบนิ้ว เฮ้ยลืมลืมลืม save ลืม save
สองหนึ่งผู้นั้นว่าผู้นี้ว่าได้บ่
ผู้ใด
ติดก็ว่าผู้ผู้สีก็ว่าผู้นั้นผู้นี้ก็ว่า เลี้ยงใหญ่มาแล้วแทนที่สิอยู่ตักน้ำให้กินจั่งซั้นจั่งซี้
กดดันเหรอ
แม่เพิ่นสิใจอ่อนจะจั่งบ่บ่รอ
บ่ดอกคันไปแล้วไปเลยมันก็ไคอยู่ไปแล้วกลับมามันมันไม่ยากกว่าเก่าจั่งซี้ เนาะแม่ป้าเนาะ เที่ยเราเอิ้นใช้บัดนี้กว่าสิไปได้มันก็ยาวยากตายพอดีเออสูนไว
ซิมากุเต มาทุกคนเรามาเล่นกันใหม่
นั่น คือเป็นตัวดำดำแนว
เอ ออ้าย
อ๋อ
เอาอะไรไม่โดนเลยนะ เรารู้แล้วว่าเราต้องทำยังไง จึ๊บจึ๊บ นี่ไงทุกคนมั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 นหลอกอ่ะ ซิมา
เรียนบ่
อากิจมันแสบตรงเนี้ย
อืมมันทำไมถึงแสบ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันเป็นแผลเล็กหรือเปล่า มันเป็นควายก็จริงเห็นบ่ น่ะตายแล้ว
ทำไมหมุนไม่ได้อ่ะ ทำไมหมุนไม่ได้อ่ะจึ๊บ เฮ้ยแบบใหม่เหรอจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ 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 จึ๊บ
น่ะ
จึ๊บ
โอ้เสียง
จึ๊บ จึ๊บ ไป
ที่ข้าเคยบอกพวกเองก่อนหน้านี้ ไม่ต้องพูดมากละข้าต้องไปช่วยแล้ว
เอิ่มอ้าว
เบิ่งน่ะขวานฟันบ่เข้า
ตก จึ๊บ เออตกตายทุกคนอุ้ยเราต้องเริ่ม ไกลมากเลยอะดูดิ
ไอ้เขาสาว
เอ้าก็เขาบอกให้ลงมา
ที่ยังจำกันได้ ปล่อยทุกคน
แล้วมันเล่นยังไงอะ
ไม่เช่นนั้น อาจจะทำให้เองไม่ได้อยู่ในดงพญาดง
อ๋อนี่ไง
ไม่กลัวหรอกเว้ย
อ้ายจืดนี่ได้แล้ว อะไรอะไรหลอกลวงหลอกลวงหลอกลวงเหรอหลอกลวงเหรอฉันไม่กลัวหรอก หลอกลวงเหรอ เอาไม่ ถึงแม้มันจะหลอกลวง
ซักผ้า
เออกระโดด
ซัก
กระโดดเหยียบหัว
เพิ่นแต่เกงอยู่หั้น
กระโดดเหยียบหัวเลย จึ๊บเออนี่ สามสองจึ๊บ จึ๊บ อะไรอ่ะเออเกือบ ว้าย ฮ่า ฮ่าฮ่า โดนกับดักเข้าแล้ว
เผา
โอ้ย ตายอีกแล้วอ่ะ
ถูกเผา
ไม่เป็นไร เล่นไม่ได้อยู่ จะถึงไหมเนาะเวทีสิบ จารีปะพัน นี่ไงทุกคนผ่านละ นี่เวทีอะไรอ่ะ อ๋ออันนี้เวทีสี่จำได้แล้ว
ชีพจรเต้นอ่อนมาก
มีหลายเวทีมากเลยนะ
รีบพากลับไปที่บ้าน
ก็มองมันนานก็มองมันนาน มานานเอาบลูเลยนี่ โอ้ขี่ตัวคิดจุเบเบ้เลยอะ ตอนเช้า
ปู่คะ สิงโตจะเป็นอะไรไหมอะ
เพื่อนแต่งตัวสวยจัง
ถึงมือหมอสายดินแล้ว หนูไม่ต้องห่วง
<laughs> ทำอะไรฉันไม่ได้ <laughs> ไปกันนี่ทุกคนมันมี สัตว์เลื้อยคลาน <laughs> อยากเล่น คิงคองอัปเปอร์เกอร์ ฉันไม่กลัวแกหรอกเออ ตกตายกันเลยทีเดียว เวทีเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ขอดูก่อนเวทีเท่าไหร่
โตมันถูกปีศาจเสียงกระซิบเล่นงาน ฝ่ามือของมันมีพิษ
ไม่เห็นอะ
ที่พิษยังไม่แล่นเข้าสู่หัวใจ เราต้องรีบหาทางถอน อุ้มยาให้พ่อที
เวทีเท่าไหร่เอ่ย เรามาเปลี่ยนชุดกัน เซนเซนแน่นแน่นแน่นเซนเซนแน่นแน่นแน่น ชุดนี้ก็สวย ชุดนี้ก็สวย
ขอบคุณนะคะที่เรามาพบดา
โอ้ยอย่ามาบังสิเพื่อน แต่งตัวอยู่ไม่เห็นหรอ
ว่าแต่
น้องแม่ไม่เงินใช้นะ
คือดามีเรื่องอยากจะถามค่ะ เพื่อนดาเขาฝากถามมา คือ พ่อเขาเนี่ย โดนเมียน้อยเป่าหูให้ยกสมบัติให้ เพื่อนดาก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าพ่อน่ะเอนเอียงไปทางเมียน้อย แล้วก็ไม่สนใจครอบครัวเลย มันพอจะมีวิธี ที่จะกำจัดนางเมียน้อย ไม่ให้มันมายุ่งกับสมบัติไหมคะ
เรื่องนี้ไม่ยากหรอกครับ
สามันเป็นเศษขยะอย่าไปจับ เมื่อไหร่จะเจอชุดที่ใส่ ใส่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 
คุณดาครับ
มันมีชุดตัวหนึ่งที่เราอยากใส่แล้วตอนนี้เราก็เลื่อนหามันอยู่
นี่ยาที่คุณดาสั่ง มันออกฤทธิ์กดประสาท
มันจะนานก็เพราะว่าหาเสื้อผ้าใส่นี่แหละ
อันนี้คืออะไร
มันถึงจะเห็นผลครับ
มันคืออะไร มันคืออันนี้คืออะไร
นี่น่ารักมากเลยนะ
ว่าพ่อของเพื่อนคุณดาเป็นบุคคลไร้ความสามารถ
แต่ว่า
เช้านี้พ่อเพื่อนคุณดา
ตัวนี้น่ารักกว่า
ก็ทำธุรกรรมใดๆไม่ได้อีกแล้ว
มาเริ่มเลย
แสดงว่า คุณพ่อจะอย่างนี้จริงๆใช่ไหม
อ้าฮ่าฮ่าฮ่าโอ๊ยโป๊เลยอะ
น่าจะแบบนั้นครับ แต่ว่า คุณดาจะทำแบบนี้จริงเหรอครับ
นี่
ยังไงท่านก็เป็นพ่อคุณดาผมว่า
ช่วยไม่ได้ คุณพ่อเป็นคนเริ่มเรื่องนี้ก่อนเอง
เอ้าพี่ก็แค่มองหนูเหมือนกันนี่สา
สิ่งที่ฉันทำ ฉันทำเพื่อป้องกันตัวเอง เพราะถ้าสิ้นคุณพ่อ
นั่งดีดีนั่งดีดีได้แม่พาเอา
สวัสดีค่ะวันนี้ทุกเรา
แม่ก็เขาเล่นเกมงานกัน
อืมเออก็เล่นเกมนำแม่ลูก
อืม ทุกคนถ้าเราไม่กดตรงเนี้ยกระโดดถึงเออก็กระโดดถึงนะจะให้กดทำไมละพัดโถอ้าย อุ้ยมันมีกับดักอ่ะก็ต้องมาเล่นใหม่นะจ๊ะ จุ๊บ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 
ดีใจจริงจ๊ะ
จะมองหนู
พี่ก็แค่มองหนูนี่สา
ก็แค่มองกิน
ให้ยา แล้ว ผมต้องรอดูอาการหน่อยให้พักที่นี่ก่อนจนกว่าอาการจะดีขึ้น
นี่ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ไม่มี
ขอดูอะไร
ต้อง รีบกลับไปซะ
ทำไมไม่เห็น
ลูกสาวข้า จะเป็นคนดูแลสิงโตเอง ไม่ต้องเนี่ยพูดจาไม่รู้เรื่อง บอกว่าไม่ก็ไม่สิวะ ผู้ขับ เอ็งพากลับไปซะ
สาหนูเป็นไรเนี่ย
แค่เพียงเป็นเต้น
เอาแล้วหนูจะมองพี่ทำไมล่ะสา
เสือภูเขาคะ
ขออภัยนะคะพอดีทะเลาะกับน้อง
มันเกิดอะไรขึ้นนะ มันมีอะไรที่หนูยังไม่รู้หรือเปล่า
อ้าวอีกแล้วอ่ะ
อีกไม่นาน
ตกบ่อยจัง
ตอนนี้หนูกลับไปพักผ่อนที่บ้านก่อน ส่วนเรื่องสิงโตไม่ต้องห่วง
ฉันไม่ใช่คาปิบาร่าแล้วนะ
หมอทีมการันตีรักษาได้แน่
โอ้ ฉันคือคนสวยแล้ว
คุณพ่อค่ะ
คนสวยอะไร
ดาต้มยาบำรุงมาให้ค่ะคุณพ่อ ยาบำรุงนี้นะคะมีสมุนไพรจีนเก้าชนิดค่ะมีตังกุยเง็กเต้
คือ
ชวงเจียงแล้วก็แล้ว
ตอนนี้เราก็หาดู
ช่างมันเถอะค่ะแต่เอาเป็นว่านะคะคุณพ่อสรรพคุณเนี่ยคุณพ่อดื่มแล้วเตะปี๊บดังแน่นอน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนเราขอ
ที่ถามจริงเหอะ นึกยังไงถึงมาเอาใจฉันน่ะ
แหม
หาชุดก่อนนะ
คุณพ่อ เรียกเอาใจอ่ะมันไม่น่าฟังเลยค่ะเรียกว่าดาทำหน้าที่ลูกกตัญญูจะดีกว่าแล้วก็
ยูฮู
แทนคำขอโทษที่ดา
ว้าว ดู ดู
ทำอะไร
ปาก
ไม่ดีแล้วก็ทำอะไรสิ้นคิดค่ะ
คิดเองได้สำนึกเองได้
หุบปาก
ฉันก็ดีใจ
งั้นแสดงว่า
ไอเป็นบอกว่าหุบปาก
คุณพ่อยกโทษให้ดาแล้วใช่ไหมคะ
อืม
นกตายจริง
แล้วไปที่มันสิเออ
คุณพ่อ ดื่มเลยค่ะ ดื่มเลยค่ะต้องมีดื่มเลยค่ะดื่ม
เป็นคือเขา
เดี๋ยวก่อนครับคุณพ่อ
เลยค่ะ
อย่าเพิ่งกินครับ
นี่แหละชุดที่ดีต่อใจมาเริ่มเลยนี่คือเออ
ผมขออนุญาตนะครับ คุณดาครับ
อุ๊ยคอขาดเลย
ผมว่ายาสมุนไพรถ้วยนี้กลิ่นมันแปลก
ยาจีนมันก็กลิ่นแปลกๆแบบเนี้ยทำไม แกจะจับผิดฉันเหรอลูก
ผมยอมรับครับว่ายาจีนมันต้องกลิ่นแบบนี้ แต่พี่ดามั่นใจเหรอครับว่าในยาถ้วยนี้มันไม่มีสารสเตียรอยด์ เพราะถ้ามีสารสเตียรอยด์เนี่ยจากที่กลายเป็นประโยชน์มันจะกลายเป็นโทษนะครับ คุณพ่อครับผมว่าคุณพ่ออย่าเพิ่งดื่มเลยครับผมว่าไปตรวจสอบกันดีกว่า
ฉันดื่มแล้วนะ แล้วก็ไม่ต้องมาอ้างเรื่องสเตียรอยด์เลย ฉันรู้นะว่าแกคิดว่าฉันวางยาคุณพ่ออย่างนั้นเหรอ
ตายเลยเนี่ย
ผมยังไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นสักคำ
คุณพ่อคะ คุณพ่อเห็นแล้วนะคะว่า
อะไรก็ไม่รู้
ดา ไม่ได้ทำอะไรลูก
หัวเป็นผื่นอีกแล้วนี่เห็นบ่
ร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้
พรุ่งนี้ ดาไปต้มยาให้ใหม่
เพลงเป็นสวยสวย
อ้าว โอ๊ย มันหนูสวยมากอะสา
นี่มีถักเปีย
ถักเปียก็เรื่องของหนูสิ ถักเปียคิดว่ามีผมคนเดียวหรือไง
เฮ้ย ยากินไม่ได้ผล ต้องให้สิงโตมันแช่น้ำสมุนไพร ใช้ความร้อนดึงพิษออกมา ดอกแก้ว คอยดูฟืนเอาไว้นะ อย่าให้ไฟมอด
ได้จ้ะพ่อ
นี่ทุกคนแล้ว
แก้ว
โอ้เพื่อนอลังการงานสร้างขนาดไหน
จำเอาไว้นะ ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น ให้รู้ไว้ว่ามันถูกต้อง
มันยากตรงไหนอะเกมนี้เอ้ ย
และเหมาะสมที่สุดแล้ว
ยากจริงไม่ติงนังค่ะ แล้วยังเปลี่ยนชุดอยู่นะ สันแน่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  สันแน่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 
พ่อหมายถึงอะไรนะ
ปูจานิจาปูตุตา
ดวงใจ ดวงใจ ดวงใจ
เพื่อนอย่าบังเปลี่ยนชุดอยู่
สิงโต นี่ฉันเองดอกแก้ว เธอไม่ต้องลุก เธอถูกพิษจากปีศาจเสียงกระซิบเล่นงาน พ่อก็เลยให้เธอมาแช่น้ำสมุนไพรเพื่อขับพิษออก
แล้วดวงใจล่ะ
ปลอดภัยดีไม่เป็นไร กลับไปกับลุงภูเขาแล้ว
ภูเขาภูเขาภูเขา
อ่ะลองใส่ชุดนี้ไปเล่นดูจะผ่านไหม
สิงโต นายเป็นยังไงบ้าง
หรือว่าต้องเปลี่ยนชุดวะ
เจ็บตรงไหนหรือเปล่า แต่นายก็ดูแข็งแรงดีเนาะ คงไม่เป็นไรมาก ไปกินข้าวกัน ไป มากินข้าวกัน นี่ ฉันตื่นมาตั้งแต่เช้ามืดเพื่อมาทำให้นายเลยนะ
เธอกินไป
ทำไมอ่ะ นายกลัวว่ามันจะไม่อร่อยเหมือนครั้งที่แล้วหรอ แต่ครั้งเนี้ย ฉันชิมทุกจานเลยนะ รับรองว่ารสเด็ด
เฮ้ยเพื่อนอย่าบัง
เอานะนั่งลงก่อน ลองชิมก่อนนะ แล้วนายจะติดใจ อ่ะป้อน
ฉันบอกว่าฉันไม่กินไงทำไมพูดจาไม่รู้เรื่อง
ทำไมต้องโกรธขนาดนี้ด้วยอะ
ใส่กางเกงรีวาย ซื้อมาแต่ไซโนอาย
ฉันขอโทษนะดวงใจ
เกงรีวายซื้อมาแต่ไซโนอาย
ฉันไม่ได้อยากทำแบบนี้กับเธอเลย แต่ถ้าฉันไม่ทำ ฉันก็คงทำตามที่รับปากกับลุงสายดินไว้ไม่ได้ สิ่งที่ลุงอยากให้ฉันแลกเปลี่ยน เพื่อที่จะไปช่วยดวงใจคืออะไร
เองจะต้องถอนมั่นจากนางดวงใจ แล้วก็มามั่นหมายกับลูกสาวข้า และเองจะต้องเป็นคนไปป่าวประกาศ ให้ชาวบ้านเขาทองรู้ด้วยตัวเอง ถ้าเองทำได้ ข้าก็รับปากว่าจะไปช่วยนางดวงใจที่ดงพญายมอยู่
เอ็งพูดแบบนี้
เปลี่ยนผมก่อน
มันมัดมือชกไปหน่อยหรือเปล่า
สายดินเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องทำ และเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้น เพราะถ้าไม่มีนางดวงใจ ไอ้สิงโตกับลูกสาวของข้าก็ต้องแต่งงานกันอยู่ดี ข้าพูดไม่ถูกหรือไงภูเขา
อืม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 
ตกลงจ้ะ ฉันจะทำตามที่ลุงบอก ฉันจะมั่นกับดอกแก้ว
สิงโต สิงโต ฉันรู้ว่านายอยู่ข้างใน นายเป็นบ้าอะไรของนายอะทำไมนายต้องโมโหใส่ฉันด้วยอะทั้งที่ฉันทำอาหารให้นายนะ ทำไมนายต้องทำกับฉันแบบนี้ด้วย
มีเพียงแค่ใจดวงเดียวจะพอไหม ที่อยากดูแลแค่เธอจะได้ไหม ก็ไม่รู้มันเป็นอะไร อยากจะรักเธอจนหมดใจแค่นั้นเอง ตกลงไหม คนธรรมดาคนหนึ่งอย่างตัวฉัน
จบนะ
หัวขึ้นๆอีกละ ยับมาใกล้ๆแม่เบิ่งดูนะ
No.
มาเบิ่งไป
จักไม่จบ
เพิ่นนี่จักเป็นหยังหัวขึ้นๆเบิ่งเบิ่งหันยับมาใกล้ๆอืมไปแม่ครับพาไปซื้อทายาไป
อ่อน
ไปทายา
เอาตัวนี้แหละเอาตัวนี้
น้องแม่ป่าเนาะ เอาอันอันนั้นทาแม่โจคี อย่าเฮ็ดเอื้อยลูกมันจะถึกเอื้อย
สา
เอาโยคีทา
คันเอื้อยตีหนูก็สิเจ็บได้บัด
อย่าเฮ็ดลงเอื้อย
นั่นก็แค่จับ
เออ เบิ่งแหน่
ตุกใจง่าย
ผื่นผื่น
เออเหอะ
เต็มหัวเลย อืมมันร้อนแรง
มันหอนโผ
อืม เสียงหยัง
หรือเปล่า
อีห่ามึง
<laughs> เสียงหนูนี่แหละ
ยังหนู
เย้ได้แล้ว พอแล้วอะไรเนี่ย
มันร้อน
เวทีที่ห้า ไปใส่อีกสาสิไปคนยังอีก
โอ๊ยจักคนหยัง
คนดากเนาะ
มันแต่กี้ขนมพ่อเพิ่นซื้อมาแต่พศลูกบ่กินจักเที่ยเค็มปานตาย
อลิสาหนูอยู่ข้างหลังพี่ใช่ไหม ไม่ใช่
เบิ่งเองไปไปถ่ายพุ่นแล้วบ่ได้เบิ่งหัวแม่
นั่นไง
วางแผนบุกจับรองผอโรงเรียนในจังหวัดขอนแก่นเรียกรับเงินแป๊ะเจี๊ยะผู้ปกครองสองหมื่นบาทเขาทำงาน
น่ะ นั่นเห็นบ่ เป็นตาซังเนาะแม่ป้า
มัดแน่นติดตามได้ใน
โอ๊ย
ไม่จะ
หากินบ่นี่หากินเป็นตาซังอยู่แม่เจี๊ยบไปซื้อก็เอาของเขา
อย่าง จะอย่าง
ไปบัดนี้ลูก
ไม่เกสิพากลับบ้านแล้วน่ะ
ไป เดี๋ยวหัวขึ้นพื้นเห็นบ่น่ะ
นอนหน่อยหมดใจ
นอนเลยบ่ได้ เอา ขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะ
คนรักที่คอยโบกมือลา
ถูกตีนะคะ นั่น มันเลยแม่ป้า
สนับสนุนโดย ความฉลาดสำหรับผิวสวยเภสัชบอดี้ไวเทนนิ่งโลชั่นเฮโมวิตโกมีวิตามินและเกลือแร่รวมสิบห้า
หายใจฮืดฮัดฮืดฮัดอยู่ บ่เคยเลยขอโทษคนบ่เป็นนี่เป็นหยังคือเป็นแนวนี้
ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละหนึ่งเม็ดอายุเป็นชาของใช้ยา
Goodbye, giving my boon. หืม
สิงโต
Bye, giving my boon.
นายเป็นอะไรของนายอะ
มาเริ่มเลย เป็นคนธรรมดาที่ตัวฉันมันแปลก
สิงโต
ไม่เธอเออ เราจะกระโดดทำไมวะ
นายจะไปไหนอะ
เอาใหม่เอาใหม่ตึ๊บ
เป็นอะไรของนายเนี่ยสิงโต
กระป้ากระพี่ไม่บุญ กระป้ากระพี่ไม่บุญ อืม
นายเป็นอะไรอะ
อ้าว หล่นแล้วหนึ่ง
ใช่ เธอมันน่ารังเกียจและเธอก็น่ารังเกียจมาก ฉันบอกว่าฉันไม่กิน เธอก็ยังจะเซ้าซี้อีก ฉันเดินหนีเธอออกมาขนาดนี้ เธอก็ยังจะเดินตามออกมา ฉันทำขนาดนี้เธอยังไม่รู้อีกเหรอว่าฉันไม่อยากอยู่กับเธออะ ทำไมเธอถึงได้พูดจาไม่รู้เรื่องขนาดนี้อะฮะ สมองก็มีไม่ใช่เหรอหรือว่าที่อยู่ในหัวนี่มันไม่มีสมองเลยอะ ฉันรู้ไหมว่าเธอเกลียดอะไร ทำไมเธอถึงรีบทำ
นายพูดกับฉันแบบนี้ได้ยังไง ฉัน ฉันต่างหากที่ต้องพูดคำนี้
เอ้า
ได้
มันอยู่บนหัวบักอันนี้ได้จังไดวะ
ต่อไปนี้นะ นายอยากจะทำอะไร อยากจะไปไหนก็เรื่องของนายเลย ฉันจะไม่ยุ่งกับนายอีกแล้ว
ผ่านได้ไงวันนี้ เฮ้ยผ่านได้ไงวันนี้ เวทเจ้านายคืออะไรอ่ะ เอ้ยบอกได้นะว่าเวทีเท่าไหร่ อ๋ออันนี้เวทีหกต่อไป เวทีเจ็ด แต่งตัวใหม่ ตอนนี้ลุคสีแดงกันบ้างนะคะ มา จะก็เป็นความรัก สี สี สีสีดำก่อนได้ปะ สีดำดูสวย โอเคตกลงสีดำ
ทำไมเธอถึงได้พูดจาไม่รู้เรื่องขนาดนี้สมองก็มีไม่ใช่เหรอหรือว่าไอ้ที่อยู่ในหัวนี่มันไม่มีสมองเลย เธอรู้ไหมว่าฉันเสียเวลามากเลยที่มาเจอผู้หญิงอย่างเธอ
ฉันไม่เข้าใจว่าฉันทำอะไรผิด ทำไมนายต้องพูดกับฉันแรงขนาดนั้นด้วย
น่าจะดำแล้ว ต่อไปสีผมผมผม ผมสีดำหาง่ายมาก
เธอเก็บคำพูดไอ้สิงโตไว้จนได้เลยนะ
เราอยากได้หน้า
บางทีเนี่ยไอ้สิงโตอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะทำลายจิตใจเธอก็ได้
หน้าตา นี่ไง
ไม่ได้ตั้งใจอะไรเลย พูดแรงซะขนาดนั้น ฉันแค่ไม่เข้าใจอะว่าฉันทำอะไรให้เขาไม่พอใจ
หน้ามีอันสวยๆบอ
หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสิงโตแล้วฉันไม่รู้ บอกฉันหน่อยสิ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าฉันมั่นใจก็แล้วกันว่าสิงโตเนี่ยไม่ได้ตั้งใจทำร้ายจิตใจเธอ ฉันไปก่อนนะ
เดี๋ยว
ไปฆ่าเพื่อนหน่อยละกัน
ทำไมวันนี้แต่งตัวเต็มยศขนาดนี้
ทานอาหารก่อนไหม
โอเคค่ะปู่ แล้ว สิงโตล่ะคะ สิงโตอยู่ไหนอะ
ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ คือไปต่อไม่ได้แล้วค่ะ บ๊ายบาย